พระบ้านบ้าน องค์นี้คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ไสยาสน์ องค์นี้เนี่ยสภาพผ่านการใช้มาแบบที่เรียกว่า เจ้าของคงรักที่สุด ในการห้อยอะนะเพราะดูลวดดิ องค์นี้ถ้าเลี่ยมดีๆก็คงไม่หักแบบนี้หรอกนี่ลวดแบบเนาะอย่างนี้ผมเช่ามาหลักหมื่นนะ สวยๆผมเช่าหลักแสนนะพี่ๆกุเจดีเล็กพี่ๆครับอันนี้คือกุเจดีเล็กเนาะเป็นพิมพ์ไสยาสน์ สมเด็จบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรส นะ นี่ ลวดเราต้องไม่แกะออกนะครับห้อยกันไปแบบนี้เลยนะ เนื้อแบบโอ้โหสมเด็จยังไงก็คือสมเด็จอย่างนั้นเนื้อแบบปึ๊กปักเลย คมปัก ผมบอกให้การแกะพิมพ์ของพระสมเด็จเนี่ยนะมันต้องลึกแบบ เห็นปะลึกแบบนี้ เห็นปะความคมของว่าพี่ดูองค์นี้คราบกุแทบไม่มีเลยนะ ผมนี่พูดจริงๆเลยนะตอนเช่าอย่างเงี้ยผมไม่ส่องเลยนะ คือส่องแบบ คือพระมันแท้แบบดูง่ายเลยอะ พระแบบแห้งๆอะดูเส้นเนี่ยเส้นสังกติดูเส้นวิ่งลงมา แล้วพี่ดูดิ เห็นป่ะ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอแบบความแห้งความคมแบบนี้นะ พี่เห็นป่ะคือพิมพ์เขาคมชัดแบบนี้จริงๆนะองค์ไหนสวยๆนี่มีเสน่ห์จริงๆนะ แบบนี้ เนื้อเนี่ยพี่ดูดิ หรือว่าองค์นี้ไม่ลงกุนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปองค์นี้ไม่ได้ลงกรุเนี่ย ดูเนื้อดิ จัดแบบพระสมเด็จเลยอ่ะเนาะ เหมือนพิมพ์สมเด็จทั่วๆไปอ่ะ โอ้องค์นี้น่าล้างดูเนี่ย เผลอๆไม่ได้ลงกรุเนี่ยไม่มีคราบเลยอ่ะ จริงด้วย ไม่มีคราบเลยอ่ะ องค์นี้เผลอๆไม่ได้ลงกรุเนี่ย สมเด็จบางพรหมองค์เนี้ย โอ้โหดูซอกดิลึกปึ่งเลยอ่ะ ดูดิ เม็ดโอ้โห ไม่มีคราบกุเลย แบบนี้หลักแสนนะพี่ๆเผื่อใครเจอนะสวยๆนะผมเช่าหลักแสนนะครับเนาะสมเด็จบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กนะครับองค์นี้เผลอๆไม่ได้ลงกรุเนี่ยไม่มีคราบกุเลยอะนะเป็นพิมพ์ไสยาสน์นะครับเช่าทุกพิมพ์นะ ชุดเบญจภาคีผมเช่าทุกพิมพ์ทุกสภาพนะหักแตกเช่าหมดนะครับนะเช่าทุกสภาพแล้วกัน นะครับจะแตกจะสึกได้หมดนะครับเช่าหมดทุกสภาพเลย เนาะอันเนี้ย ใช้คำว่าพระบ้านบ้าน พระบ้านบ้านจริงๆนะครับ เขี้ยวเสือเขี้ยวหมีโอ้ได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นะเห็นป่ะ นี่ นะครับเนื้อแบบจึ๊กเลยอ่ะเนาะข้างๆก็มีรอยตัดชัดเจนเห็นไหมรอยตัดๆอย่างเงี้ยดูง่ายเลย เนาะ พยายามดูนะพยายามศึกษาดูนะครับจะได้รู้เนาะอย่างนี้สวยงามนะครับ ถึงจะไม่สมบูรณ์นะแต่ก็เช่าทุกสภาพกันละกันนะครับ สำหรับผมมีเสน่ห์มากบ้านๆจริงๆอ่ะบ้านๆไหมเอาฝากกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะ ฝากกดหัวใจรัวๆให้หน่อย นี่นะครับ นะเผื่อใครไปเจอนะไม่ต้องเช่าก็ได้นะคือเราไม่ต้องมีความรู้ไปเช่าก็ได้เราแนะนำนำพาก็ได้ ใครที่แบบเฮ้ย บ้านนี้มีพระเยอะไว้ แนะนำให้คุณพจน์ไปเช่าหน่อยไว้ เช่าเมื่อไหร่คุณได้เงินเมื่อนั้น ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ เอาว่า เช่าเมื่อไหร่คุณได้เงินเมื่อนั้นกันแล้วกันนะ คุณไม่ต้องไปเสี่ยงด้วย แค่นัดหมายมา เดินทางมาพามาเท่านี้คุณก็ได้เป็นผู้นำพาแล้วคุณก็ได้ยอดเงินที่สบายๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากกว่านั้นนะ